อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ กับคุณครู roesah samya สำหรับวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความสัมพันธ์ของสมาคมอาเซียนนั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสมาคมอาเซียนนะคะวันนี้เราจะมาดูนะคะจุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์อาเซียนคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์อาเซียนกันนะคะว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์อาเซียนนะคะก็คือประชาคมอาเซียนนั่นเองอ่าทีนี้เรามาดูกันว่าประชาคมอาเซียนคืออะไรล่ะอ่ะประชาคมอาเซียนก็คือการรวมตัวของกลุ่มประเทศนะคะสมาชิกอาเซียนซึ่งมีทั้งหมดสิบประเทศนะคะซึ่งรวมเป็นประเทศอาเซียนขึ้นมาเพื่อสร้างความร่วมมือของประเทศสมาชิกให้มีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นนะคะเป็นเสมือนชุมชนหรือครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะคะเราเรียกว่าประชาคมอาเซียนนั่นเองต่อไปนะคะเรามาดูวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งประชาคมอาเซียนนะคะอ่ะมีอะไรบ้างในการก่อตั้งประชาคมอาเซียนเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะหนึ่งก็คือเพื่อต้องการวางรากฐานในการพัฒนาอาเซียนให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงนั่นเองนะคะอ่าต่อไปสองก็คือเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆนอกภูมิภาคนั่นเองนะคะต่อไปข้อสามก็คือต้องการสร้างความเข้มแข็งและเพิ่มอำนาจต่อรองไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองและความมั่นคงนะคะและในด้านเศรษฐกิจนะคะอ่าอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งประชาคมอาเซียนนั่นเองต่อไปนะคะเรามาดูเสาหลักของประชาคมอาเซียนนะคะซึ่งในคาบที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้พูดถึงไปแล้วนะคะในเรื่องของเสาหลักของประชาคมอาเซียนนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเสาหลักของประชาคมอาเซียนก็คือเปรียบเสมือนเสาที่จะค้ำยันนะคะให้การก่อตั้งประชาคมอาเซียนเนี่ยให้มีความมั่นคงนะคะด้วยรากฐานที่เข้มแข็งเพื่อให้การรวมเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการนะคะ สามเสาหลักของประชาคมอาเซียนนะคะอ่าที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วมีอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะสามเสาหลักของประชาคมอาเซียนนะคะเสาหลักที่หนึ่งก็คือประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะคะ เสาหลักที่สองก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ต่อไปเสาหลักที่สามก็คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละเสาหลักประชาคมนะคะก็จะมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์นะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะคะเสาหลักที่หนึ่งนะคะเป้าหมายก็คือเพื่ออะไรคะอ่าเพื่อให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอ่ามีระบบในการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างกันด้วยการเจรจาและใช้วิธีที่สันตินั่นเองนะคะ อ่าทีนี้ต่อไปเรามาดูวัตถุประสงค์กันนะคะอ่าประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะคะมีมีวัตถุประสงค์ก็คือ จะให้ประเทศในภูมิภาคอยู่อย่างสันติสุขนั่นเองนะคะอ่ามีการแก้ไขปัญหาภายในภูมิภาคโดยสันติวิธีนะคะและยึดมั่นในหลักความมั่นคงอย่างรอบด้านนะคะโดยจะดำเนินการด้านต่างๆอ่าอันนี้ก็คือเป้าหมายและวัตถุประสงค์นะคะของเสาหลักประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเสาหลักที่สองก็คือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะคะอ่าทีนี้ในด้านของเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยอ่ามีเป้าหมายและวัตถุประสงค์อะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะเป้าหมายก็คือเพื่อให้ประชาชนของประเทศสมาชิกนะคะได้มีการค้าขายระหว่างกันมากขึ้นมีการไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกนะคะและมีศักยภาพในการแข่งขันกับโลกภายนอกได้นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปวัตถุประสงค์ก็คือ ทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีความมั่นคงนะคะมั่งคั่งและสามารถแข่งขันกับภูมิภาคอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป้าหมายของ เสาหลักที่สองนะคะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเสาหลักที่สามก็คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนั่นเองนะคะซึ่งประชาคมประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนก็จะมีเป้าหมายก็คือเพื่อทำให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดีนั่นเองนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีและมีความรู้สึกที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเรามาดูวัตถุประสงค์กันอ่ะวัตถุประสงค์ของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนก็คือ ทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นสังคมที่ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะอย่างเอื้ออาทรกันนะคะแบ่งปันเอื้อเฟื้อกันนะคะประชากรก็จะมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีได้รับการพัฒนาในทุกๆด้านนะคะแล้วก็มีความมั่นคงทางสังคม โดยจะส่งเสริมให้ความร่วมมือในด้านต่างๆนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะคะซึ่งเป็นเสาหลักที่สามนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะอ่าทีนี้เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะจากที่เราได้เรียนรู้วันนี้ก็คือ ในการรวมกันนะคะของความสัมพันธ์ของสมาชิกอาเซียนนะคะก็คือประชาคมอาเซียนนะคะเกิดจากการรวมตัวกันของประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศนะคะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อให้เกิดความมั่นคงเข้มแข็งในสามด้านนะคะสามด้านที่ว่านี้ก็คือหนึ่งก็คือด้านอะไรคะ ด้านประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนั่นเองนะคะอ่าสองก็คือด้านประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะและสุดท้ายก็คือด้านประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์